กูว่ากูเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ว่าผีมีจริง
กูเอาด้วย
กูทำพิธีกรรมทุกอย่างที่เขาบอกว่าทำให้เห็นผีที่แม่งบอกเฮี้ยนๆอ่ะกูไปมาหมดแล้ว
หนังตะลุง รีวิวสำหรับวันนี้ฮะที่ผมจะมารีวิวให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันเลยนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีนั่นเอง สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Ghost Lab นะฮะเป็นภาพยนตร์จากค่ายของ GDH นะฮะกำกับโดยคุณปวีณภูริจิตปัญญานั่นเองฮะที่เคยฝากผลงานไว้ใน Body ศพ19ครับเป็นเชิงจะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มีความอาร์ตนิดๆอยู่ข้างในมีความจิตนิดๆอยู่ข้างในนะฮะแล้วก็มี4แพร่งครับในตอนยันสั่งตายนะฮะ5แพร่งในตอนหลาวชะโอนนั่นเองแล้วก็รัก7ปีดี7หนนั่นเองครับผมเรียกว่าผลงานที่ฝากเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญซะส่วนใหญ่นะฮะมาถึงครั้งนี้ครับได้มีโอกาสได้มากำกับภาพยนตร์ลงทาง Netflix ฮะชื่อเรื่องว่า Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีนั่นเองครับ
ถ้าเราตั้งสมมติฐานว่าผีคือปรากฏการณ์ธรรมชาติอะ
เราต้องหากลไกที่ควบคุมการปรากฏตัวของผีให้เจอก่อน ปัญหาเดียวเลยเว้ย เราต้องหาผีที่รู้จักมาร่วมทดลองกับเราให้ได้
กูรู้จักน้องผู้หญิงคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายว่ะ
ซึ่งเรื่องราวของ Ghost Lab นะฮะผมบอกตรงๆเลยนะฮะจาก 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเห็นหลายๆคนครับมีการโปรโมทนะฮะ Ghost Lab เนี่ยมีการโปรโมทออกมาดีพอสมควรเลยนะดีมากเลยแหละเพราะว่ามีการโทรไปเล่าเรื่องผีในรายการ The Shock ของพี่ป๋องด้วยนะฮะแล้วก็มีการทำแอดทำป้ายโฆษณาออกมานะฮะรับสมัครผีร่วมทดลอง ซึ่งเป็นการตลาดการ PR ที่เรียกว่าทำให้หลายๆคนครับจับตามองดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆแล้วก็มีหลายคนเหมือนกันครับที่คาดหวังว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญแนวใหม่หรือความแปลกใหม่ให้กับหลายๆคนได้ดูนั่นเองฮะผมเป็นคนหนึ่งครับที่แอบรู้สึกคาดหวังเล็กๆอยู่ข้างในนะฮะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะต้องออกมาดีดีในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอภาพยนตร์มันออกมาแล้วเนี่ยหลายๆคนครับอาจจะเป็นเพราะว่าคาดหวังมากเกินไปทำให้รู้สึกว่า เรื่องราวเนี่ยอาจไม่เป็นไปตามที่พวกเขาได้คิดเอาไว้นั่นเองฮะซึ่งจากตัวอย่างที่ออกมานะครับตัวอย่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของแนว comedy สยองขวัญแล้วก็มี comedy ปนนิดๆซะมากกว่าเนาะมันจะไม่ดูเป็นดราม่าไม่ดูเป็นระทึกขวัญไม่ดูเป็น thriller แบบในภาพยนตร์ที่ออกมานะครับผมซึ่ง เรื่องราวนะฮะเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้จะเล่าถึงคุณหมอ2คนครับคือหมอวีฮะหมอวีที่แสดงโดยคุณต่อธนภพครับกับหมอกล้านะฮะหมอกล้าที่แสดงโดยคุณไอซ์พาริสนะฮะสองคนเนี่ยครับเป็นคุณหมอครับซึ่งปกติแล้วนะฮะคุณหมอเนี่ยเขาจะไม่เชื่อเรื่องผีจริงไหมแต่ว่า2คนเนี่ยครับกลับเป็น2คนที่พยายามจะหาทางหาข้อพิสูจน์ว่าผีนั้นมีตัวตนอยู่จริงๆครับจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวที่เคยเห็นที่เคยพบเจอหรือแม้แต่พวกคลิปวิดีโอผีหลอกที่มีเยอะแยะมากมายมีคำหนึ่งในตัวอย่างภาพยนตร์ที่ออกมานะฮะที่ว่าเมื่อก่อนไม่ได้มีกล้องเยอะขนาดนี้แต่ทำไมถ่ายติดผีได้เยอะจังแต่สมัยนี้ฮะมีกล้องอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแต่ทำไมไม่มีกล้องตัวไหนถ่ายติดผีได้เลยนะฮะสองคนนี้เลยมีการ จับมือกันสองคนนี้จับมือกันครับเพื่อที่จะมาหาความจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยผีมีจริงหรือเปล่าแล้วก็เชื่ออย่างยิ่งเลยครับทั้งสองคนเนี่ยเชื่ออย่างยิ่งเลยฮะว่า เส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายเนี่ยมันมีจริงๆครับการที่เราสามารถติดต่อกับคนที่อยู่อีกโลกหนึ่งได้โลกวิญญาณได้เนี่ยคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ครับเพียงแต่ว่าการที่เราจะติดต่อได้เนี่ยเราต้องมีการหาคนมาร่วมทดลองด้วยนั่นเองครับผมทั้งสองคนนี้จึงต้องมีการร่วมมือกันครับในการที่จะมาทดลองการทดลองที่แหวกกฎวิทยาศาสตร์เลยครับแหวกกฎวิทยาศาสตร์แต่ยังตั้งอยู่บนสมมุติฐานของวิทยาศาสตร์นะยังตั้งอยู่บนขั้นตอนของวิทยาศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งสมมุติฐานนะครับตั้งสมมุติฐานขึ้นมาก็มีการทดลองแล้วก็มีการสรุปผลนะครับสรุปผลแล้วก็โอเคถ้าผลมันไม่ได้อย่างที่ต้องการก็ปรับเปลี่ยนวิธีครับมาตั้งสมมติฐานใหม่ทดลองใหม่แล้วก็มาสรุปผลใหม่นั่นเองนะฮะทั้งสองคนเนี่ยได้มีการวิจัยครับซึ่งช่วงครึ่งเรื่องแรกเนี่ยผมสนุกมากเลยนะกับการที่เขาไปเดินล่าท้าผีกัน มีการใช้อุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณมีการเอาความเชื่อที่คนบอกว่าตรงไหนเนี่ยที่มันจะมีวิญญาณออกมาเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยอุณหภูมิมันจะเย็นกว่าปกติใช่ไหมฮะแล้วก็ผีเนี่ยมีแบบไหนบ้างมีทั้งแบบที่ออกมาปรากฏให้ตัวเราเห็นได้กับประเภทที่ออกมาเป็น poltergeist นะครับ poltergeist นี่ก็คือประเภทที่ทำให้สิ่งของขยับได้โดยที่โหยขยับแบบรุนแรงมากเลยเหมือนภาพยนตร์เรื่อง Conjuring อ่ะที่มันขยับแบบโยนเก้าอี้โยนโต๊ะโยนคนนู้นคนนี้คนนั้นได้อันนี้ก็มีการอิงทฤษฎีตรงนั้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีการนำเอาอุปกรณ์ไล่จับผีอย่างเครื่องวัดอุณหภูมิครับมาไล่เดินไล่หาตามจับในโรงพยาบาลครับพร้อมกับการที่ตัวทั้งสองคนเนี่ย หาวิธีที่จะทดลองผีครับทดลองโดยการที่ใครที่บอกความเชื่อแบบไหนเนี่ยให้เอาตรงนั้นเนี่ยมาลองจับทดลองครับมาจับทดลองดูทั้งอมเหรียญนอนพนมมืออยู่ข้างศพไปห้องดับจิตเลยโอ้โหซึ่งไอตัวละครหมอกล้าเนี่ยคือแบบสมชื่อมันเลยนะสมชื่อหมอกล้าเลยนะฮะที่ทำให้เขาแบบดูเป็นคนที่กล้าบ้าบิ่นมากๆเลยแล้วก็ทั้งสองตัวละครเนี่ยฮะทำกรรมวิธีทำวิธีการแล้วก็พยายามที่จะพบเจอผีให้ได้ครับจนสุดท้ายมาคิดดูครับว่าที่เราทำอยู่เนี่ยเราทำเพื่อเราจะเจอผีที่ ที่เราไม่ได้รู้จักเขาอ่ะเขาก็ไม่ได้หวังที่จะมาเจอกับเรานะฮะแต่ว่าเขาก็เลยคิดทฤษฎีหนึ่งได้ครับว่าถ้างั้นเราก็ต้องหาผีที่เรารู้จักมาร่วมทดลองจึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่ารับสมัครผีร่วมทดลองนั่นเองฮะเพราะเมื่อเป็นแบบนี้ครับการที่วิญญาณและคนเนี่ยจะมาร่วมทดลองกันได้เนี่ยเขาจึงคิดวิธีที่มันแปลกแหวกแนวขึ้นไปอีกครับคือมีการ เรียกว่าไปหาคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยหาคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับแล้วก็มีการโน้มน้าวว่าเนี่ยเราจะอยู่ด้วยกันจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยที่ไม่ได้บอกวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยก็ดำเนินเรื่องไปแบบนี้ประมาณครึ่งเรื่องนะฮะส่วนในครึ่งหลังเนี่ยไปติดตามเอาแล้วกันนะครับผมไม่ spoil มากกว่านี้แล้วนะครับเล่าแค่พอสังเขปแค่พอ trailer เนี่ยออกมานะครับในตัวอย่างเนี่ยจะมีภาพปรากฏอยู่ในช่วงต้นครึ่งเรื่องแรกแค่นั้นเองครึ่งเรื่องหลังเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะเดาทางตามตลอดครับแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยทำให้เราได้คิดตามตลอดครับว่าตกลงแล้วเนี่ยตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยจะพยายามฉีกกฎจะพยายามแหกกฎที่มันเป็นกฎสัจธรรมของมนุษย์น่ะไปขนาดไหนนั่นเองนะฮะถ้าใครที่เป็นแฟนๆของนักแสดงทั้งสองคนนี้นะทั้งไอซ์พาริสหรือว่าต่อธนภพนะครับสองคนนี้นับว่าเป็นนักแสดงที่ในเรื่องนี้นะแสดงได้ดีมากๆเลยคุณไอซ์พาริสนะครับเล่นได้ดูกล้าบ้าบิ่นแล้วก็องอาจมากนะครับแล้วก็คุณต่อธนภพเนี่ยเรียกว่าบทนี้เนี่ยเป็นบทที่ฉีกจากบทที่เขาเคยเล่นมาทั้งหมดเลยนะครับในบทของหมอวีเนี่ยทำให้เราได้เห็นอีกรูปแบบการแสดงหนึ่งของคุณต่อธนภพนะครับด้วยความที่ว่าทางทีมงานของ GDH เนี่ยเป็นการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาเนาะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีภาพที่เราเสพง่ายเข้าใจง่ายนะครับสำหรับใครนะฮะที่เป็นแฟนๆภาพยนตร์ผีนะครับภาพยนตร์สยองขวัญภาพยนตร์ผีเนี่ยผมก็แนะนำแล้วกันนะฮะว่าไปดูเรื่องนี้พยายามอย่าคิดเยอะอย่าคิดนำหน้าอย่าคิดนำหน้าไปว่าโอ๊ยต่อไปมันต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแน่เลยเพราะสุดท้ายแล้วครับพอเราเดาสรุปมาว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะมันจะดูหนังไม่สนุกครับมันจะดูเรื่องเนี้ยมันจะดูแค่ มันจะกลายเป็นคนมาบ่นว่าเห็นไหมตอนจบมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยเนี่ยมันก็จะสรุปอยู่แค่ประมาณนี้แต่ว่าถ้าดูยังไงให้สนุกที่สุดนะครับผมแนะนำเลยว่าดูเรื่องนี้ตามเนื้อเรื่องตามการเล่าเรื่องของตัวละครไปตาม step ของมันครับเราจะดูเรื่องนี้ไปอย่างบันเทิงแล้วก็ถ้าจะให้คะแนนรีวิวนะผมไม่ขอให้คะแนนรีวิวแล้วกันเพราะว่าผมจะถือเป็น concept เลยนะครับว่าเราจะพยายามไม่ให้คะแนนรีวิวเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ภาพยนตร์ที่ชอบที่แตกต่างกันครับถ้าเรามารีวิวภาพยนตร์แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะฮะแต่ว่าบางคนก็ชอบสไตล์นี้เหมือนกันเพราะงั้นผมคิดว่าแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ที่ชอบแต่ละแบบไม่เหมือนกันครับเราเคารพความชอบของกันและกันแล้วกันเนาะในเรื่องนี้ก็สนุกที่สุดอย่างที่มันควรเป็นไม่ได้ดูแย่เกินไปไม่ได้ดู ดูน่าผิดหวังเกินไปเหมือนที่กระแสออกมานะครับแล้วก็ไม่ขออวยมากเกินไปเหมือนที่กระแสบางสื่อบางอินฟลูเอนเซอร์ที่ออกมาอวยกันเยอะเหลือเกินแบบนั้นผมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับขออยู่กึ่งกลางแล้วกันนะฮะไม่ดีถึงขั้นแบบว่าหุยสุดยอดเลยปรบมือเลยนะครับเนื่องจากมาตรฐาน Netflix อ่ะถ้าเราติดตามภาพยนตร์ของ Netflix มาเรื่อยๆนะครับเราจะรู้เลยว่ามาตรฐานของภาพยนตร์ Netflix เนี่ยมันจะประมาณนี้แหละมันจะเป็นรูปแบบนี้แหละแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยถูกดัดแปลงมาให้เราสามารถเสพได้ง่ายนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นเด็กหรือเยาวชนเนี่ยไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ามีฉากของความรุนแรงฉากของความรุนแรงเยอะพอสมควรเลยถึงจะมีการหลบมุมกล้องก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไม่แนะนำให้กับเด็กแล้วก็ เยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วกันนะฮะหรือว่าถ้ากำลังดูอยู่ตอนนี้ก็แนะนำให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยเหมือนกันครับจุดสิ้นสุดของการทดลองทางวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์จะเป็นเช่นไรติดตามได้ใน Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีทาง Netflix
มึงแน่ใจใช่ไหมว่าโลกหลังความตายมีจริง กูจะเป็นคนฆ่าเบย์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel